สวัสดีพ่อแม่งพี่น้องด้วยนะครับ เรามาสานต่อกันเลย เราเล่นใครไปแล้วว่ากูลืมนี่เราต้องมาเล่นคนนี้ สาวฮอต เลยก็ว่าได้ สาวสุดเซ็กซี่ อย่าไม่เตะ <laughs> ให้ตายสิ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ กดให้หมดนะครับ กดให้หมดทุกอย่างที่ต้องมี ไม่มีอะไรหรอกแม่งกดข้ามเลย อะไรก็ไม่รู้อ่ะนาคิงอะ โปรเจกต์ที่สอง มีใครไหมมีอะไรหรือเปล่าเอ่ย ใครวะเนี่ย โอ้ พี่ชายกับน้องชายเนี่ยเลยอันเนี้ย น่าจะใช่ จากการคำเด้านะ ฐานแรกมาแล้ว ไม่รู้ว่าใครเปิดเพลงนะครับ มีคนมาเคาะอะไรตุ้มต้มตุ้มตามด้วย ก็ต้องขออภัยท่านผู้เจริญไว้ก่อนครับ เนื่องจากเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ตอนนี้ อากาศหนาว จะเลิกหายหนาวเมื่อไหร่
むやみにもがく虫けらに存在する価値があって。
อะไรวะ ตุ้มตุ้มต่ำต่ำอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย
血の中に
สั่งสอนมารยาทให้มันหน่อย อือเปิดอันตี เปิดอันตีให้หมด นี่ เปิดให้หมดทุกอย่างที่มี เออ เอ้ย เอ้ย เพลงดาบนักปราชญ์ เอ้ย อะไรครับพี่อะไรครับ
これが九龍の意志。
โอ้ อ่อนนี่หว่าโง่
あと何回このような無意味な戦いをし、無駄なあがきをやめさせられるのでしょう。
โอ้ คนนี้สวยนะ คนนี้สวยมากอะ ลูกคุณหนูหรือเปล่าวะ ลูกคุณหนูใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมอาเจ๊ อาเจ๊จะเป็นลูกคุณหนู คุณหนูแน่ๆเลย คนหนูบ้านรวยนะครับ อันต่อไป เอามันกดเข้าอย่างนี้เหรอ ไอ้เหี้ยกูก็งง กดเข้าแบบนี้เลย อ๋อ ไอ้ปราสาทนี้ ผมเล่นเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับนะ ก็ไปดูกันได้ แต่ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ แค่นั้นเอง <laughs> part ที่เท่าไหร่ก็ลืมด้วยนะครับ part ที่เท่าไหร่วะตอนนั้น ปราสาทเซิงอุ้ง ปราสาทเซิงอุ้ง
むやみにもがく虫けらに存在する価値があって。
ใครเคาะเหี้ยอะไรวะ ปุ๊บปุ๊บปิ๊กปิ๊กอยู่ได้
血の中に
เปิดก่อนได้เปรียบ สุภาษิตไทยสอนไว้ เออหรือเปล่า
これが九龍の意志。
สุภาษิตไทยมันจะสอนแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
刃の上で舞い上がれ。
เปิดก่อนได้เปรียบมันคงไม่สอนอะ <laughs> มั่วซั่วไป อุ๊ย น่ารักอะคนเนี้ย
あと何回このような無意味な戦いをしたら無駄なあがきをやめさせられるのでしょう。
ไอตัวละครในอนิเมะไอ้แม่งสวยกว่าคนอีกนะ <laughs> จริงนะไม่รู้เป็นหายก็ไม่รู้ให้ตายสิ คนสร้างแม่งก็ขยันสร้างที่หมาย <laughs> สร้างตัวละครน่ารักน่ารักออกมาเนี่ย แผ่นซีดีแผ่นสุดท้าย โอ้ไอตรงนี้ไอลานกว้างนี้ก็เคยสู้กับ monster หลายตัวเลยนะครับ จำได้เคยสู้กับ monster หลายครั้งอยู่ตรงนี้ ไม่มีไอฉากให้เล่นพิเศษนะไม่มี จบแค่นั้นเลย เอาอีกสักคนแล้วกันนะ เพราะว่ามันน้อยคลิปมันน้อยอยู่ตอนนี้ โอ้ใครดีวะไอไอหมอนี่แล้วกัน เอาเรียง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 กันนั่นแหละ เอาเรียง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 กันไปอ่ะเออ ของตัวนี้ก็โอเคนะครับ ผมรับหมดแล้ว ผมก็เคยทำคลิปไว้ก่อนแล้วหรอมั้ง แต่ว่า ไม่ยังไงอ่ะ มันไม่โอเคเลยมาทำไมแหละ ไม่ ไม่ได้จัดเรียง ไม่ได้จัดเรียงให้มันสวยๆนะครับ ก็เลยมาทำใหม่แหละ ตอนนั้นถ้าถ้าถ้าเรียงหน่อยก็ดีครับ ตอนนั้นไม่ได้เรียงให้มันดูง่ายๆ มาคราวนี้จะเรียงให้มันโอเคละ เรียงให้มันพอดูได้ละ ด่านที่ อันที่สาม ไม่มีใครเลยเหรอวะ โอ้ กว่าจะมีคนในหาแม่ง กูก็ดูหา กูก็ดูคนตั้งนานคนไปไหนวะ โอเคได้เห็นคนแล้วก็พอแค่นั้นแหละ สุดท้าย แผ่นซีดีแม่งทั้งก๊กเลยอะ โอเค กดข้าม หมดแล้วใช่ไหม โอเค มาด่านเถอะ มาด่านเถอะ มาดูซิว่าด่านของไอ้หมอนี่จะมันแค่ไหน จะเล่นยากหรือเปล่า กูจะหัวร้อนหรือไม่ ต้องมาดูกัน พอแล้วละ มันเยอะๆ มันเยอะเกินไป เยอะเกินไป หมอนี่เป็นนักมวยนะครับ นักมวยเจ๊กแน่นอน พร้อมที่จะแลกหมัดกับทุกคนตอนนี้ มาเลยวัยรุ่น มาเจอกันหน่อย นี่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  เจอกันหน่อย
失敗の中で勝利を目指し、
ฮะ
危険な状況の中で穏便を追求する。
จบแล้ว กูเข้ามาไม่กี่วิ จบไปแล้ว อ๋ออ๋อไก่ไก่ไก่ ไก่มันเริ่มแล้ว โอ้ย วัยรุ่นพันข้าวเหนียว อีกแค่สองกอ อีกแค่ด่านกอเดียวเอง ใจเย็นๆไม่ต้องรีบทำอะไรนะ ตอนนี้ เสียงดัง พาเสียงดัง หา มาเจอกันหน่อยวัยรุ่น มาหน่อย อุ้ยอุ้ย เปิดก่อนได้เปรียบนี่ อืมอุ้ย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 อืมอืมอุ้ย เอ้ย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  ไอ้นี่นี่ ชาร์จพลังกันหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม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 ปืนกลปืนกล เอ้ยปืนกลปืนกลเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ๋อต้องดูซากศพมันด้วย แล้วตำรวจมาจากไหนวะ บทพูดแม่งยาวเหลือเกิน รถที่อะไรวะเมื่อกี้เนี่ยโปรเต็กตึงหรือเปล่า ขัดเวลาขัดเสียงข้างจริงเลย ต่อไปเป็นด่านสำเร็จ ด่านฟาร์มฟินชวนได้ เฮ้ยกูยังไม่เคยเล่นหรอวะเนี่ย โอ้ปาฏิหาริย์ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ยังบอกเคยเล่นมาก่อน จีนี้เจปนิดสุดๆเลย หรือเปล่าวะ โอ้ หา สองทีนอนอะ สองทีนอนอะของจริงอะเออ จริงๆด้วยไม่เคยเล่นมาก่อนอะ สองทีนอนโอเคครับผมพานี้ไว้เท่านี้แหละ เสียงมันเยอะแล้วตอนนี้เสียงมันเยอะแล้วนะครับ ใครที่เข้ามารับชมผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ